ซึ่งวันนี้ครับฮอตออนไลน์เราก็ยกให้เป็นพื้นที่ของลูกพี่มะลิเลยละกันนะครับ
ของ ลูกเพ่มะลิเลย
นี่เลยฮะภาพเบื้องหลังครับ นี่นะครับ เป็นการถ่ายแบบนิตยสาร KAZZ นะครับ ในคอนเซปต์ Teenage Dream
แล้วลูกเพ่เขาไม่ได้มาคนเดียวนะคะโอปป้าข้างๆนี่ใครคะ
ของน้องมะลินะครับ น้องริโอนะครับ
ค่ะ
บอกเลยว่าน้องริโอเนี่ยคนนี้ก็ฮอตไม่แพ้กันเลยนะ
นี่
นี่นะครับเพราะว่าเขามีผลงานถ่ายแบบที่เกาหลีนี่เพียบเลยนะครับแน่นอนว่าลีลาการโพสต์เนี่ยไม่ต้องพูดถึงมืออาชีพมาก
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ๆ เลยนะครับ
อุ้ยน่ารักทั้งคู่เลยอ่ะ
นี่น้องมะลิของเราก็อาศัยความน่ารักเข้าใส่
ใช่
ซึ่งทันทีครับที่ Facebook NineEntertain ของเรานะฮะได้โพสต์ภาพเบื้องหลังให้แฟนๆได้ชมกระแสนะฮะได้ชมนะครับ
ค่ะ อือฮึ
กระแสตอบรับก็ดีล้นหลามจริง ๆ นะครับ มีคนเข้ามาชมเกือบ 2 ล้านคนนี่พี่ฝน
โอ้โหเยอะมากๆนะ
2 ล้านครั้งแล้วกัน
แล้วก็นอกจากคนเข้ามาชมขนาดเยอะขนาดนี้แล้วคนที่แชร์เรื่องนี้ไปก็เยอะมากๆเหมือนกัน
เยอะมาก
แล้วอ่ะคอมเมนต์บ้างดีกว่าค่ะมีใครคอมเมนต์เข้ามาบ้างคะเทม
อ่ะ ดูสิ
ค่ะนี่ไงลูกพี่เละจากใครล่ะเอาวันนี้มาโหมดแบบแมนๆอะไรอย่างงี้หลายๆคน
ลูกเพเละ <laughs> นี่พี่เละทำไมพี่แมนกว่าโอปป้าล่ะลูก <laughs>
<laughs> นะหลายๆคนเนี่ยที่คอมเมนต์กันเข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเมนว่าแบบลูกเพของเราเนี่ยโอ้แมนเหลือเกินแมนกว่าโอปป้าริโออีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
นะครับ ก็เป็นคอมเมนต์ที่เหมือนให้กำลังใจด้วย
ใช
แล้วก็แซวด้วยแล้วกัน
่ ใช่ส่วนใหญ่พี่จ๋าก็จะแบบหยอกแซวน้องมะลิอะไรประมาณนี้แหละค่ะเนาะก็เป็นความน่ารักนะคะระหว่างโอปป้าริโอกับน้องลูกเพ่มะลิของเรานั่นเองนะคะหวังว่าได้เห็นภาพน่ารักน่ารักแบบนี้ทุกคนจะนอนหลับฝันดีนะคะ
นะครับ ครับ